สวัสดีค่ะ พบกับติวเตอร์เยลเนาะวันนี้ติวเตอร์เยลไม่ได้มาสอนภาษาเดนมาร์กเนาะแต่ว่าติวเตอร์เยลจะ มาเล่าให้ฟังดีกว่าว่า ตอนนี้ติวเตอร์กำลังจะไปไหนนะก็ตอนนี้ติวเตอร์เลิกงานไวนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงจะครึ่งแล้วนั่งรออยู่บนรถอยู่จะไปงาน ที่ børnehave นะคะ หรือว่าที่โรงเรียนอนุบาลเนี่ยนะเขาก็จะมีการจัดงานเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น Forældrekaffe นะคะ Forældrekaffe คืออะไรนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าเชิญผู้ปกครองนะคะ พ่อแม่ของเด็กนักเรียนเนี่ยมาดื่มกาแฟร่วมกับ พ่อแม่ของเด็กนักเรียนคนอื่นๆนะคะ จุดประสงค์คืออะไรเหรอจุดประสงค์เนี่ย มันดีมากเลยเนาะสำหรับคนที่มาอยู่เดนมาร์กใหม่ๆ แล้วมีลูกหรือว่าอยากมีnetwork มีเพื่อนที่เป็นชาวเดนมาร์กบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็ Forældrekaffe นะคะ เป็นการเริ่มต้นหาเพื่อนชาวเดนมาร์กนั่นเองก็คือ จุดประสงค์ของการจัดงาน Forældrekaffe นะคะก็คือการนัดดื่มกาแฟของผู้ปกครองเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้เราได้มีสานสัมพันธ์กับพ่อแม่ของเด็กคนอื่น ผู้ปกครองคนอื่นๆ หรือว่า คุยกันเรื่องการเลี้ยงลูกนะคะ หรือว่าคุยกันเรื่องว่า เอ้ยลูกของเธอไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง อย่างไปทำจิมนาสติกไปว่ายน้ำนะคะ หรือว่าอาจจะคุยกันเรื่องว่า เอ้ย ในประมาณเนี้ยเขตที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรบ้างสำหรับเด็กๆนะคะ ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือว่าเป็นการพูดคุยที่เราจะได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้น แล้วที่สุดที่สำคัญนะคะ จุดประสงค์สำคัญก็คือการ นัดเล่นของลูกเรากับลูกคนอื่นๆนะเขาเรียกว่า legeaftale นะคะ เยลทำเป็นประจำเลยนะคะ มีย่าก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะโปรแกรมเต็มเลยก็คือ ทุกเกือบจะทุก2เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือนัดเล่นกับเพื่อน ถ้าสมมติลูกเราเล่น เล่นเก่งกับลูกใครเราก็ทำนัดเล่นกับคนคนนั้น แล้วข้อดีของการทำนัดเล่นนะคะ เราก็จะได้เพื่อนชาวเดนมาร์กก็คือเป็นพ่อแม่ของเพื่อนลูกเรานี่แหละค่ะนะ ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือเราได้เรียนภาษาไปด้วยได้หัดพูดนะคะ ได้ เรียนพูดภาษาเดนมาร์กได้มากขึ้น แล้วก็เพิ่ม network พอเรารู้จักคนนี้ เอ้ย มีย่าเล่นเก่งกับคนนี้ ลูกคนอื่นก็อยากมาเล่นกับลูกเราด้วยนะคะ ลูกเราจะได้ ไม่อยู่คนเดียวจะได้มีเพื่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ถ้าทาง børnehave นะคะ โรงเรียนอนุบาลหรือ vuggestue นะคะ โรงเรียนอนุบาลเล็ก ๆ เลยนะคะ มีการส่งบัตรเชิญว่าให้เราไปงานผู้ปกครองประชุมผู้ปกครอง Forældrekaffe นะคะโยแนะนำถ้าเราสามารถหยุดงานหรือลางานไปได้ช่วงเวลานี้โยขอให้แนะนำไปเลยนะคะ เพราะว่ามันดีต่อลูกเราแล้วก็ดีต่อตัวเราด้วย เพราะว่าเราจะได้เพื่อนเป็นชาวเดนมาร์กนะคะ ได้ สร้าง network ของเราเพิ่มเติมนะคะ โอเค คลิปนี้ติวเตอร์เยลไปก่อน แต่ว่าอาจจะมีรูปภาพหรือบรรยากาศในForældrekaffe มาให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะเพราะว่าที่เนี่ย GDPR นะคะสำคัญมากเนาะเราจะถ่ายรูปใครจะเอารูปลงโซเชียลเนี่ยมันสำคัญมาก เราไม่สามารถ เอาไปลงสุ่มสี่สุ่มห้าได้อาจจะแบบ เจ้าของภาพเนี่ยไม่ยินยอมนะคะ Det skal være et samtykke นะคะ samtykke ก็คือการอนุญาตให้เราใช้รูปนะคะ เดี๋ยวโยจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้โยขออนุญาตไปดื่มกาแฟกับผู้ปกครองคนอื่นๆก่อนนะคะ ดูเขาก็จะมีหัวข้อในการจัด ดื่มกาแฟเนี่ยประชุมผู้ปกครองเนี่ยนะ ในหัวข้อต่างๆที่เป็นหัวข้อ เกี่ยวกับ เรื่องในช่วงฤดูกาลนั้น อย่างอันนี้ก็เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวก็จะมีผักมีอะไรแบบนี้ นะ Er du glad, mor komme, skat? Mm. Er Mia glad, ikke? Og Mia glad, mor komme. Jeg vil gerne komme, hvis jeg har tid. Ja? Jeg bare altid komme. Okay.